Sea, like a river flow.
หมดหมดหมด
ตัวนี้ ไม่มีอีกแล้ว
อย่าเร่ง
มากขึ้นน้อยลง
ลงคงไม่ได้ละ Who we you ไม่ต้องร้องหลัง
Baby you
You my love why oh why
oh oh oh
นี่ก็รักร้องด้วย
แล้วไง
Who we you we go my limit แล้วเธอ
Baby แล้วเธอ โลกสลาย รักเธอได้เท่าเดิ
ขอรักเธอได้เท่าเดิมคำไม่ชัด
ม ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องแรป
We go right
no เต้นไปเต้นไป
โอ้ครูเงี้ยกี่แปดครับตั้งแต่ตรงเนี้ย
โอ้ยไม่ได้นับตั้งแต่ต้นน่ะ
นับผมแล้วเลยครู
ทำไมอ่ะ
จะบอกว่าถ้า มีแค่18นะครูตอนเต้นอะตอนนี้
มีเท่าไหร่นะ
18
อ๋อเหรอ เราเต้นยาวหมดเลยนะเดี๋ยวครูคุยกับครูคิมเองเต้นหมดเลยไม่เอาแรปแล้ว8 2 2 3 5
8
ยาว ยาวอ่ะ
รัก
รักวันนี้
ไม่มีอีกแล้วอ่ะกี่แปดครับ
เอ้าก็เห็นนับอยู่ครูไม่ได้นับตอนหลังแล้ว
อ๋อโหขอทีโอ้โหประมาณ88อะโห
น่าจะถึงอ่ะ
อายตายแน่เลย แต่ดูคำพูดแล้วอีก88อะโห
2 3 5 6 7เกิน อ๋อ โอเค งั้นลองซอบลงไม่ต้องเปลี่ยน
ทราบลงไม่ต้องเปลี่ยน
คีย์นี้เหรอ
ทราบลงไม่ต้องเปลี่ยน รักที่ให้เธอไป รักที่ให้เธอไป
โน้ตเดียวไม่ต้องไถ
รักที่ให้เธอไปกลับไม่คิดอะไร
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดอะไรอะไรทราบลงไม่ต้องเปลี่ยน
อาจ
แล้วไม่ต้องเกรงใจ ก็มันเต็มใจให้เธอ เธอจะน่ารักกว่านี้เธอจะน่ารักกว่านี้กู
เธอจะน่ารัก
กว่าเธอจะน่ารักกว่านี้กูรักเธอได้เท่าเดิม
ก็รักเธอได้
ก็รักเธอได้เท่าเดิม Baby baby หากต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้แค่เธอ
อุ้ย
ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้
ก็
ก็คงรักได้แค่เธอ
ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ไป
ก็คงรักได้แค่เธอ
ต่อให้มัน
ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้แค่เธอ
ไป รัก
กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะเทใจทั้งใจไปให้เธอหมดละกว่านี้
หมดหมดเทใจทั้งใจไปให้เธอหมดรัก
กว่านี้
ไป
ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ
ไป มาขึ้นน้อยลง
คงไม่ได้ละฮูวีฮูวีก็ฮูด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 ู
ตรงเนี้ยโซ่ คือมันเป็นอย่างนี้
ไม่ร้องตรงนี้ได้ไหมครู วายนี่ก็รักแล้วไง
ได้ คือตรงเนี้ยครูให้คอรัสจะ support อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาโซ่ร้อง
เต้นหนักมากเลยครู
มันจะเป็นเต้นหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูว่าคำไหนที่สมมติมันเป็นคำที่มันไปเสียงไปกับท่าเราร้องก็ได้นะฮูไหนเต้นนี้
หัวท่างงโหนี่เดินมา
คือท่าที่มันทำให้มันช่วยในเรื่องของการออกเสียงกับเราอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ จริงเหรอ
นี่เป็นอย่างงี้ ฮูวีฮูวีก็รือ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 โลสลายเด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 
ได้ไหนลองดิฮูวีฮูอะไรเนี่ยโอ้ยลองดิ
รอเพลงดีกว่าครูจังหวะมันงง
ลองทำให้ดูคร่าว
ทางอย่างเงี้ย
ๆฮูวีฮูฮูวีฮูได้นะ แต่ว่า
มันจะเป็นแบบ
หรือไม่ก็ตอนท้าย
ฮูวีฮูวี go เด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 
เอาแค่ฮูวีฮูฮูวีฮูแล้วให้คอรัสเดี๋ยวทูให้คอรัสแบบเล่นพอฮูวีฮูวี go ค่อยร้องวี go บ้า ไม่ต้องฮูวีฮูเนี่ยคือเราร้องไป
ก็ 1 2 3 4 6
ไม่เพลงนี้มันโชว์เต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือครูก็ต้องคิดอะไรที่มัน support การเต้นของโซ่ฮูวีฮูคอรัสมาเราจะได้แบบสนุกกับคนนะ
แต่ว่า เพลงนี้มันดูเรียบๆหน่อยโอ้โหเป็นคอนเสิร์ตของผมแท้ๆมันดูเรียบๆแต่ตอนขึ้นผมจะบอกว่า
เรียบ ไม่เรียบไม่เรียบหรอกเดี๋ยวมันก็จะสนุกเอง
รักก็ รักทุกคนมากนะครับ มากกว่านี้มันมีอีกแล้วไอ้ยะ
นี่พูดจริงป่ะเนี่ย
เสียวไหมครู
ไม่เสียวหรอกโซ่ตัวมันเหม็นกลิ่นสนิมว่ะ
เหรอ
เหมือนกลิ่นเด็กอะกลิ่นเด็กแบบกลิ่นเด็กเล็กๆที่เขากินลูกอมนึกออกปะป.3 ป.4 อะทำอะไรมา
ผมอะ
อาบน้ำมันอะ
ครู
อ๋อเหรอ กลิ่นสนิมเด็ก
ผมบอกทุกคนว่า
รู้จักมากินน้ำลายอะ
รักมากนะครับ มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไอ้ยาแล้วก็บอกไอ้ยา
ไหนเคลียร์โน้ตดิ
สามเราไม่ต้องเปลี่ยน
โอ้ยคี
สามเราไม่ต้องเปลี่ยนรักที่ให้เธอไปกลับไม่คิดอะไรอะไร
มีกลับด้วยเหรอจริงๆแล้วอะ
ครับ
มันไม่ได้คิดไม่เหรอ
สามเราไม่ต้องเปลี่ยนรักที่ให้เธอไป ไม่ได้คิดอะไรอะไร
ไม่ได้คิดอะไรอะไร
ทราบเราไม่ต้องเปลี่ยนและไม่ต้องเกรงใจ ก็มันเต็มใจให้เธอ
My girl
เธอจะน่ารักกว่านี้ก็รักเธอได้เท่าเดิม Oh baby baby ห้ามต่อได้กว่านี้ก็
ต่อให้มันใหญ่กว่านี้
ตอนมันใหญ่กว่านี้ก็รักแค่ได้เพียง
ก็คงรักได้แค่เธอ
ก็คงรักได้แค่เธอ
ต่อให้มันอีกทีสิ
ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้แค่เธอ
เธอ
Only only you ใช่ไหมครับ หางผักแวน
แฟนทำอะไร
หางแวนโอ้ยครูเปิดโล่งโจ้งเลยความลับผมเลยครู
เขาไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกว่า รักทุกคนมากนะครับมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไอ้ยา ไอ้เมียยานะครู
ไอ้อะอันนั้นเล่นละครตลกแล้วมั้ง
อันนี้สองหรือสี่
คนเขาก็ซ้อมกันอยู่